สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ระหว่างที่ผมกำลังไถ Facebook ดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยเนาะก็ได้ไปเจอกับเกมหนึ่งเข้าแบบบังเอิญนะครับ นั่นก็คือเกม Soul Strike Idle Custom Hero นั่นเองนะ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับตัวเกมมากนะครับ แต่เพราะว่าเป็นเกมแนว idle เนี่ยผมนะครับก็เลยตัดสินใจลองโหลดมาเล่นดู ปรากฏว่านะครับเป็นเกมที่เล่นสนุกกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยนะ สำหรับเกมนี้นะครับก็จะมาในแนว Idle RPG นะครับพร้อมด้วยระบบ Hack and Slash นะ ที่เราเนี่ยสามารถเปิดระบบ auto ได้นะครับ หรือว่าเราเนี่ยจะบังคับด้วยตัวเองก็ได้นะครับผมเราเนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะ ถ้าอยากสะดวกสบายก็กด auto เนาะแต่ถ้าอยากบังคับเองเพื่อความสนุกเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะแถมอุปกรณ์ต่างๆภายในเกมนะครับเราเนี่ยก็สามารถหา drop ได้ฟรีจาก monster ในแผนที่ต่างๆด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถปรับแต่งคลาสของตัวละคร รวมถึง skill ใช้งานต่างๆ ได้อย่างอิสระเลยนะ และเกมนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ตัวละครหลักของเราอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเมื่อเราเนี่ยเล่นไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ เราเนี่ยจะสามารถ summon คู่หูนะครับออกมาช่วยเราโจมตีได้ด้วยนะ สูงสุดเนี่ยเราสามารถหาเพื่อนนะครับหรือว่าคู่หูเนี่ยมาใส่ในทีมได้ถึง สาม ตัวละครเลยนะครับผม แต่ว่าก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเล่นพอสมควรเลยนะ แต่ก็อย่างว่าแหละนะครับเกมแนว idle เนี่ยต่อให้เราไม่ได้เข้าเล่นเกม แต่ตัวละครของเราเนี่ยมันก็เก่งขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้วนั่นเองนะครับ เอาละครับ ต่อมาเนี่ยเรามาดูกันที่ระบบกาชากันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับในเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าระบบกาชามีหลายแบบมากๆ ให้เราเนี่ยกดเข้ามาที่ปุ่ม summon ด้านบนได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ระบบกาชาในหน้านี้เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ รูปแบบนะ โดยตู้กาชาแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีเลเวลของตู้กาชาระบุเอาไว้ด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าเรานะครับทำการสุ่มกาชาไปเรื่อยๆนะครับจนครบตามจำนวนที่กำหนดเนี่ยเรานะครับก็จะสามารถอัพเลเวลของตู้กาชาได้ด้วยนะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสนะครับได้รับของรางวัลต่างๆ ในตู้กาชาในระดับที่สูงขึ้น พูดง่ายๆเลยนะครับตู้กาชาในเกมนี้เนี่ยยิ่งถ้าเราสุ่มเยอะเท่าไหร่นะครับสุ่มบ่อยเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้รับของในระดับที่ดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันที่ตู้กาชาแรกกันก่อนดีกว่าเนาะ summon class หรือว่าคลาสตัวละครนั่นเองนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คืออาชีพต่างๆนะครับผมซึ่งเรานะครับสามารถเข้ามาดูรายละเอียดนะครับได้ตรงฟังก์ชันตัวละครนะครับนี่ตรงนี้เลยเนาะนี่นะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นคลาสทั้งหมดที่มีอยู่ในเกมณปัจจุบันนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีระดับบอกเอาไว้อยู่เลยนะ ตั้งแต่ระดับ D ระดับ C ระดับ B ระดับ A ระดับ S นะครับ เอส เอส แล้วก็ไปสูงสุดอยู่ที่ระดับ เอส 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 เลยนะครับผมซึ่งความเก่งของแต่ละคลาสเนี่ยก็ตามระดับเลยนะ โอเคนะครับ ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตู้กาชาที่สองนะครับ summon skill เนาะสำหรับตู้กาชานี้นะครับก็จะเป็นการสุ่มหา skill ของตัวละครหลักเอามาใช้งาน ซึ่งเราเนี่ยสามารถนะครับกดเข้ามาดูได้นะครับ ตรงฟังก์ชันติดตั้งตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับในแถบ skill เนี่ยมันก็จะมี skill นะครับให้เราเลือกใช้งานแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมสามารถเลือกใช้งานกันได้ตามใจชอบเลย ยิ่งถ้าเรานะครับได้ skill ระดับตำนานนะครับที่เป็นสีส้มเนาะหรือว่าได้ skill ระดับสีแดงที่เป็นระดับเทพนะครับมันก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยยิ่งโหดขึ้นไปอีกนะครับผมเอาละครับต่อมาเนี่ยเราไปดูกันที่ตู้กาชาที่สามนะครับ summon พรรคพวก หรือที่เราเรียกกันว่าคู่หูนั่นเองเนาะสำหรับตู้กาชานี้นะครับเมื่อเราสุ่มใช้งานเนี่ยเรานะครับก็จะสุ่มรับนะครับพรรคพวกหรือว่าคู่หู เพื่อที่จะเอามาช่วยเราโจมตี monster ต่างๆนะเราสามารถเข้ามากดดูในฟังก์ชันติดตั้งได้เลยนะครับกดมาที่พรรคพวกเนาะนี่เห็นไหมครับมันก็จะมีคู่หูนะครับมากมายหลายแบบเลยนะตั้งแต่ระดับสีฟ้านะครับระดับสีม่วงไปจนถึงระดับสีแดงเลยนะยังไงก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับผมเอาละต่อมาตู้กาชาที่สี่นะครับเป็นตู้ summon วัตถุโบราณสำหรับตู้กาชานี้จะเปิดได้ตอนที่เรานะครับผ่านภารกิจคู่มือบทที่หกร้อยสิบสี่ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยก็ยังเล่นได้ไม่ถึงไหนเลยนะตอนนี้มาถึงแค่บทที่สองร้อยเจ็ดสิบสี่เท่านั้นเองนะครับดังนั้นตู้กาชานี้เนี่ยเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนเลยแล้วกันเนาะแต่ถ้าใครนะครับอยากจะเข้ามาดูรายละเอียดของไอเทมวัตถุโบราณเนี่ยก็สามารถเข้ามาที่ติดตั้งแล้วก็เลือกไปแถบวัตถุโบราณได้เลยนะมันก็จะมีไอเทมตัวอย่างนะครับที่เราเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้นะยังไงก็ลองมาดูกันได้เลยนะครับเอาละครับหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการรีวิวตู้กาชาไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยลองมาสุ่มกาชาเล่นกันสักหน่อยดีกว่าเนาะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าตู้กาชาในเกมนี้แต่ละตู้เนี่ยมันเป็นยังไงประมาณไหนนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ summon class หรือว่าตู้คลาสตัวละครก่อนแล้วกันนะครับนี่เวลาสุ่มเนี่ยมันก็จะมีแบบหนึ่งครั้งสิบครั้งสามสิบครั้งอันนี้ก็ตามสะดวกเลยนะครับนี่เห็นไหมผมสุ่มมานะครับได้ skill class D แล้วก็ class C เนาะเป็นสีขาวกับสีเขียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราสุ่มนะครับจำนวนเลเวลนะครับมันก็จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมสุ่มครบเก้าร้อยครั้งเนี่ยเลเวลของตู้นี้นะครับมันก็จะเพิ่มเป็นเลเวลสี่ทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสได้รับนะครับผมไอเทมที่มีระดับสูงมากขึ้นนะโอเคต่อไปนะครับไปดูตู้ summon skill นะครับหรือว่า skill ใช้งานกันบ้างเนาะนี่นะครับเวลาสุ่มก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมโอกาสที่เราจะได้รับของดีหรือไม่ดีเนี่ยก็อย่างที่ผมได้บอกไปขึ้นอยู่กับเลเวลของตู้กาชานั้นๆนะโอเคนะครับต่อมาเป็นตู้พรรคพวกนะครับหรือว่าตู้คู่หูเนาะตอนนี้เนี่ยผมก็มีโอกาสนะครับที่จะได้รับนะครับคู่หูระดับสีส้มระดับตำนานเนาะแต่โอกาสได้เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งเลเวลตู้สูงขึ้นเนี่ยโอกาสที่เราจะได้รับมันก็จะมากขึ้นนั่นเองนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราลองสุ่มเล่นไปสักหน่อยแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้สีส้มมาบ้างหรือเปล่านะครับอืม สีม่วงออกมาแบบรัวๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับทุกครั้งที่เราสุ่มเนี่ยแล้วเราได้ซ้ำมานะครับเราเนี่ยสามารถเอามาอัปเกรดได้นะครับผมนี่นะครับเข้ามาตรงที่แถบติดตั้งเนาะถ้าเราสุ่ม skill ได้ซ้ำมานะครับเราก็เอามากดอัปเกรดปลุกพลังตรงนี้ก็ได้หรือว่าเราเนี่ยจะเอามาวิวัฒนาการ skill ก็ได้นะครับเช่นเดียวกันพรรคพวกเนี่ยเวลาที่เราได้ซ้ำมาเยอะๆนะครับนี่เราก็เอามาปลุกพลังยกกองเลยมันก็จะเพิ่มพลังรวมของ ไอ ดี เราได้อีกนะครับผมโอเคนะครับและนอกจากตู้กาชาทั้งหมดที่ผมได้แนะนำไปแล้วเนี่ยบางครั้งนะครับตัวเกมก็จะมีกิจกรรมตู้กาชาพิเศษเข้ามาด้วยนะอย่างเช่นตอนนี้นะครับก็จะเป็นตู้กาชา skill ระดับเทพเนาะแล้วก็จะเป็นคู่หูระดับเทพสีแดงนะครับผมซึ่งตู้กาชาพิเศษแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะกดได้ง่ายๆนะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องมีระดับเลเวลของตู้กาชานั้นๆถึงเลเวลหกก่อนนะอย่างเช่นนะครับถ้าผมจะสุ่ม skill ระดับสีแดงเนี่ยผมนะครับจะต้องมีเลเวลตู้กาชา skill นะครับเป็นเลเวลหกซะก่อนนะเช่นเดียวกันนะครับถ้าผมจะสุ่มตู้ตัวละครคู่หูระดับสีแดงนะครับผมเนี่ยก็จำเป็นนะครับจะต้องมีเลเวลของตู้ summon คู่หูเนี่ยเป็นเลเวลหกก่อนนะถึงจะสามารถสุ่มได้เนาะอันนี้นะครับถ้าใครอยากได้อะไรดีๆเนี่ยก็ต้องค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับผมเอาละครับต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันที่อีกหนึ่งตู้กาชากันดีกว่านะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็น Unique Selling Point นะครับซึ่งก็เป็นจุดขายหลักของเกมนี้เลยนะก็จะมาในรูปแบบลูกแก้วสีม่วงตรงกลางหน้าจอตรงนี้เลยนะครับผมโดยเราเนี่ยจะต้องทำการตี monster ในเกมไปเรื่อยๆนะเพื่อทำการสะสมวิญญาณแล้วก็เอามาเปิดตรงลูกแก้วสีม่วงอันนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งกาชาลูกแก้วอันนี้นะครับเวลาที่เรากดใช้งานเนี่ยเรานะครับก็จะได้รับอุปกรณ์มาทั้งหมดสามชิ้นนะครับผมซึ่งเราเนี่ยจะสามารถเลือกได้แค่เพียงชิ้นเดียวนะสำหรับใครนะครับที่ไม่รู้ว่าจะเลือกชิ้นไหนอะไรยังไงดีเนี่ยผมแนะนำง่ายๆเลยให้เราเลือกดูนะครับว่าค่าพลังของอุปกรณ์ชิ้นไหนมันเยอะที่สุดเนี่ยก็ให้เลือกชิ้นนั้นไปนะครับนี่นะครับก็สามารถสุ่มได้เรื่อยๆเลยนะครับผมอู้รอบนี้นะครับได้ระดับสีส้มนะครับผมนี่ค่าพลัง ห้าพันแปดร้อย เลยนะอู้อันนี้สีม่วงก็ ห้าพันสี่ร้อย นะครับรอบนี้มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวเราสุ่มกันอีกสักรอบดีกว่านะครับผมโอ้โหรอบนี้ก็ สามพันห้าร้อย ก็ถือว่าไม่แย่นะครับผมซึ่งเจ้าตู้กาชาลูกแก้วสีม่วงตรงนี้นะครับเราเนี่ยสามารถทำการอัปเกรดได้ด้วยนะครับผมด้วยการเข้าไปที่ฟังก์ชันตัวละครเนาะแล้วก็เลือกมาที่ลูกแก้วโซนะครับเห็นไหมในการอัปเกรดเลเวลหรือว่าขั้นต่อๆไปเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่นะว่าเราเนี่ยจะต้องใช้โซนะครับให้ครบตามจำนวนที่กำหนดรวมถึงเลเวลตัวละครเนี่ยก็ต้องถึงตามที่กำหนดด้วยนะนี่เห็นไหมถ้าสมมุติว่าผมอัพเลเวลต่อไปได้เนี่ยผมจะมีโอกาสสุ่มได้อุปกรณ์ระดับสีแดงด้วยนะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมเอาละครับและหลังจากที่เรานะครับผมได้อุปกรณ์ต่างๆมาแล้วนะครับเราเนี่ยก็มาเข้าที่ช่องกระเป๋าได้เลยหรือว่าช่องคลังได้เลยเนาะจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลือกไปที่อุปกรณ์โซนะครับเลือกติดตั้งอัตโนมัติได้เลยนะครับผมระบบเกมเนี่ยมันก็จะเลือกอุปกรณ์ที่ดีที่สุดนะครับเอามาให้ตัวละครหลักของเราใช้งานนะส่วนอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ปุ่มรูปถังขยะนะครับผมแล้วเราเนี่ยก็สามารถเลือกไอเทมนะครับที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้งานเพื่อเอามาทำการย่อยเพื่อเราเนี่ยจะได้หินตีบวกนะครับผมนี่นะอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับผมอ่ะ อันไหนที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยมันจะไม่มีตัว E เนาะนะเราก็สามารถกดได้นะครับนี่จากนั้นเนี่ยก็กดย่อยไปเลยนะครับผมเห็นไหมเวลาที่เราย่อยเนี่ยเราก็จะได้รับหินตีบวกมาจำนวนหนึ่งนะครับยิ่งถ้าเรานะครับย่อยอุปกรณ์ระดับสูงๆเนี่ยจำนวนหินตีบวกที่ได้ก็เยอะขึ้นโอเคนะครับหลังจากที่เราได้หินตีบวกแล้วเนี่ยเราก็มาที่ฟังก์ชันเมนูแล้วก็เสริมพลังนะครับซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยเรานะครับสามารถเข้ามาอัปเกรดเลเวลหรือว่าระดับการตีบวกของอุปกรณ์ได้ด้วยนะซึ่งถ้าเลเวลตีบวกมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับโอกาสที่จะแตกมันก็จะมีมากขึ้นนะนี่เห็นไหมอย่างตอนนี้เนี่ยโอกาสสำเร็จอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าตีแตกก็ไม่เป็นไรนะครับก็แค่เสียหินตีบวกฟรีเนาะก็ค่อยๆเอามาอัปเกรดนะครับเพิ่มพลังให้กับตัวละครไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็สังเกตตรงด้านบนนะครับเมื่อเราทำการตีบวกครบตามจำนวนที่กำหนดเนี่ยเราก็สามารถปลดล็อกเพื่อรับค่า status พิเศษเพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะโอเคนะครับและนอกจากนี้นะครับอุปกรณ์นะครับที่เราไม่ได้ใช้งานเนี่ยถ้าเราไม่ได้เอาไปย่อยเนี่ยเราก็ยังสามารถเอามาเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้กับอุปกรณ์หลักของเราได้ด้วยนะครับบอกเลยนะครับว่าสายแฟชั่นเนี่ยถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับนี่เดี๋ยวเราเนี่ยกดมาที่อาวุธอันนี้นะครับกดไปที่รูปดวงตาตรงนี้เนาะนี่เรานะครับก็จะสามารถเลือกอุปกรณ์ได้นะครับที่เราเนี่ยจะทำการเปลี่ยนรูปแบบนะครับผมซึ่งค่า status ต่างๆเนี่ยมันจะยังคงเดิมนะเพียงแต่รูปแบบเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปประมาณนี้นะครับเอาละครับพอผมเนี่ยพูดมาถึงระบบกาชานะครับผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมองว่าแล้วเราเนี่ยจะเอาตั๋วกาชาหรือว่าเพชรแดงมาจากที่ไหนได้บ้างนะครับเพราะว่าเราเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องสุ่มนะครับเจ้าตู้กาชาไปเรื่อยๆเนาะแถมมีหลายตู้ด้วยนะครับผมและทุกครั้งนะครับที่เราสุ่มก็อย่างที่ผมได้บอกไปมันก็จะสามารถเพิ่มเลเวลของตู้กาชานั้นๆได้นั่นเองนะซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะว่าตัวเกมก็มีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่จะแจกทั้งตั๋วกาชาแล้วก็เพชรแดงนะครับผมขนาดผมเล่นไปเรื่อยๆแบบขำๆนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีเพชรแดงตั้ง สามแสนแล้วนะครับก็เป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้เติมเงินเลยนะครับผมเนี่ยก็ได้มาจากการทำกิจกรรมการทำภารกิจนู่นนี่นั่นนะครับต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยแจกเพชรแดงเยอะมากๆเลยนะแต่ถ้าใครนะครับยังรู้สึกว่าเพชรแดงกับตั๋วกาชาแค่นี้เนี่ยมันยังไม่พอใช้นะครับในตอนนี้เนี่ยตัวเกมก็มีกิจกรรมใหม่นะครับผมเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยเป็นกิจกรรมนะครับฉลองยอดดาวน์โหลดทั่วโลกครบหนึ่งล้านครั้งนะบวกกับที่ตัวเกมเนี่ยเปิดให้บริการครบสามเดือนนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับทางทีมงานเนี่ยก็แจกจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเพียงแค่เราเนี่ยเข้าล็อกอินตัวเกมนะครับก็รับตั๋วกาชาฟรีไปเลยวันละหนึ่งร้อยใบนะครับผมเยอะมากๆเลยนะและเมื่อเรานะครับทำการล็อกอินเข้าเกมครบเจ็ดวันเนี่ยวันสุดท้ายวันที่เจ็ดนะครับก็รับไปเลยนะครับผมเพชรแดงจำนวนหนึ่งล้านเม็ดเลยนะโอ้แม่เจ้านะครับแจกหนักขนาดนี้เนี่ยสายฟรีแบบผมก็ยังแอบตกใจเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยก็เล่นเกมมาเยอะเหมือนกันนะยังไม่เคยเจอเกมไหนนะครับแจกหนักขนาดนี้เลยนะครับ เอาละครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่นเกมนี้แบบจริงจังเนี่ยผมแนะนำอย่างหนึ่งเลยแล้วกันนะครับผมนั่นก็คือผู้เล่นนะครับควรจะเข้ามาซื้อแพ็กเกจอยู่หนึ่งแพ็คนะครับผมนี่กดเข้ามาที่ร้านค้าเนาะแล้วก็เลือกมาที่แพ็คนะครับเลือกไปที่สมัครบริการนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับมันก็จะมีแพ็กเกจที่เขียนว่าลบโฆษณาเนาะซึ่งผมแนะนำเลยว่าให้เราเนี่ยเลือกซื้อแพ็กเกจที่มันเป็นลบโฆษณาแบบถาวรนะครับราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะเพราะว่าเกมนี้นะครับมันมีหลายจุดมากๆเลยนะครับที่เราเนี่ยสามารถเข้ามากดดูโฆษณาเพื่อรับของรางวัลได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในร้านค้านะครับผมหรือว่าจะเป็นในตู้กาชาเนาะที่เราเนี่ยสามารถสุ่มฟรีได้ต่อวันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราได้แพ็คลบโฆษณามาเนี่ยมันจะทำให้การเล่นเกมนี้ของเราเนี่ยเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องดูโฆษณาเลยนะสามารถกดรับของรางวัลได้เลยซึ่งมันก็ช่วยประหยัดเวลาในการเล่นได้เยอะเลยนะครับผมและสำหรับเกมนี้นะครับนอกจากที่เราเนี่ยจะตี monster ต่างๆภายในแผนที่ที่เราเห็นอยู่แล้วเนี่ยตัวเกมนะครับก็ยังมีระบบ dungeon มาให้เรานะครับเข้าไปฟาร์มทรัพยากรต่างๆรายวันด้วยนะครับผมกดเข้ามาที่เนื้อหานะเห็นไหมมันก็จะมี dungeon แล้วก็จะมีแบบท้าทายเนาะซึ่งในแต่ละ dungeon เนี่ยมันก็จะใช้กุญแจในการเข้าแตกต่างกันไปนะครับยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยระดับความยากมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเรารู้สึกว่าเล่นไม่ผ่านนะครับสู้ไม่ไหวเนี่ยก็ให้เรานะครับเข้ามาอัปเกรดตัวละครของเราเพิ่มด้วยนะตามฟังก์ชันต่างๆที่ผมได้แนะนำไปเนาะไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดคลาสตัวละครนะครับผมหรือว่าจะเป็นการอัปเกรดอุปกรณ์สวมใส่ด้วยการตีบวกนะครับหรือว่าจะเป็น skill ใช้งานนะครับรวมไปถึงคู่หูพรรคพวกเนี่ยก็ลองเข้ามาอัปเกรดกันด้วยนะครับผมอ๋อเกือบลืมไปนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยที่เป็นฟังก์ชันอัปเกรดนะครับเมื่อเราเข้ามาเนี่ยเรานะครับก็สามารถเลือกอัพ status ต่างๆได้ด้วยนะถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเราเนี่ยฆ่าบอสไม่ทันเวลานะครับฆ่ามอนไม่ทันเวลาเนี่ยก็ให้เรานะครับเข้า R อัปเกรดนะครับพวกค่าพลังโจมตี Attack อะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับตีแรงอยู่แล้วแต่ว่าตัวละครของเราเนี่ยมันยืนทน damage บอสไม่ไหวนะครับก็ให้เราเนี่ยสลับมาอัพค่าพลังป้องกันได้นะครับผมเนี่ยก็ลองมาเลือกอัพดูได้นะมันมี status หลายอย่างให้เราอัพนะครับผมไม่ว่าจะเป็นค่า เอ็ม พี อัตรา critical อะไรพวกนี้เนาะล้วนแต่ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับนี่รวมถึงในฟังก์ชันปลุกพลังนะครับเมื่อเราลง dungeon ตามที่กำหนดเนี่ยเราจะได้รับนะครับไอเทมที่เอามาใช้ในการอัปเกรดนะเราก็อัปเกรดไปเรื่อยๆเลยนะครับผมเนี่ยพอเราอัปเกรดตันแล้วนะครับเราก็สามารถปลุกพลังนะครับเพื่อเลื่อนขั้นถัดไปได้นั่นเองนะนี่นะครับก็อย่าลืมเข้ามาอัปเกรดกันด้วยนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยก็มีหลายอย่างนะครับที่เราสามารถอัปเกรดเพิ่มพลังให้กับตัวละครของเราได้เนาะมันก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่ดูสิผมได้เพชรนะครับผมมาเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยแจกเยอะอยู่นะอ่ะอันนี้ต้องผ่านด่านที่สามขีดหกสิบห้านะครับเดี๋ยวเราลองมาดูหน่อยแล้วกันนะว่าผมเนี่ยจะสามารถผ่านได้หรือเปล่านะครับผม โอ้ตอนนี้เนี่ยผมมีเพชรแดงนะครับอยู่ประมาณ สามแสนกว่าเพชรเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกาชาเล่นกันสักหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะทำให้มันเป็นตู้กาชาเลเวลหกนะครับอยากจะไปสุ่มพวก skill สีแดงนะครับหรือไม่ก็คู่หูระดับสีแดงเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่า สามแสน เพชรเนี่ยมันจะเพียงพอสำหรับการอัปเกรดตู้กาชาให้เป็นเลเวลหกได้หรือเปล่านะนี่เห็นไหมเมื่อเราผ่านแล้วนะครับมันก็จะปลดล็อกภารกิจต่อไปเรื่อยๆนะเอาละครับเดี๋ยวเรานะครับมาสุ่มตู้กาชาคลาสกันก่อนดีกว่านะครับผมว่ามันน่าจะมีผลกับตัวละครเราเยอะนะนี่นะครับเรามีตั๋วฟรีเราก็ใช้ตั๋วฟรีไปก่อนนะครับผมสุ่มไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ดวงนะครับผม โอ้ยมีแต่สีขาวสีเขียวนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้สีม่วงนะครับโอกาสได้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมหนึ่งดาวอ๋อโอกาสได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้โหโอกาสได้มันช่างน้อยนิดมากนะครับผมโอเคตอนนี้ตั๋วกาชาฟรีของผมก็หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราใช้เพชรสุ่มได้เลยนะครั้งละ สามหมื่น นี่เราได้ตั๋วฟรีมาจากตรงนี้อีกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราใช้ไปเรื่อยๆนะตอนนี้ตู้กาชาของผมก็อัปเกรดเป็นเลเวลสี่แล้วนะครับโอ้โหถ้าจะอัปเกรดเป็นเลเวลห้าเนี่ยต้องสุ่มถึง สองพัน ครั้งเลยนะครับผม โอ้ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะโอเค คลาสระดับสีม่วงมาแล้วนะครับอ่าอย่างน้อยก็ดีนะเดี๋ยวเรานะครับมาทำการเปลี่ยนคลาสให้กับตัวละครใน ไอ ดี ของเราเลยนะครับผมไม่ต้องคิดมากนะครับนี่ให้เรากดมาที่เปลี่ยนคลาสอัตโนมัตินะตัวเกมนะครับมันก็จะเลือกคลาสที่ดีที่สุดมาให้เรานั่นเองเนาะไม่ต้องกังวลไปนะครับเวลาที่เราได้คลาสใหม่มาเนี่ยยังไงมันก็เก่งกว่าคลาสเก่าแน่นอนเนาะโอ้ผมติดใจนะครับเดี๋ยวผมขอสุ่มเล่นอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับผมเผื่อว่าจะได้อะไรดีๆบ้างนะครับอู้ เป็นรูปสมุดนะครับผมอุ้ยเราได้คลาสระดับสีส้มนะครับระดับตำนานเลยนะครับเนี่ยเอาเรื่องว่า พอบทจะได้ก็ได้แบบงงๆนะครับผมเอาละได้มาเราก็กดเปลี่ยนคลาสอัตโนมัตินะครับเป็นจอมเวทน้ำแข็งแล้วนะอู้ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยตัวละครของผมก็เก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะแถมเพชรแดงตอนนี้ก็เหลือตั้ง สองแสนหกหมื่น เนาะอ่านี่นะครับตรงส่วนนี้เนี่ยก็มีฉายาให้เราเข้ามารับเพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครเราได้ด้วยนะ โอเคนะครับแล้วสำหรับในช่วงนี้นะครับก็พิเศษสุดๆไปเลยทางตัวเกมเนี่ยได้จัดกิจกรรม Soul Strike X เอ ไอ เอส Game แล้วก็ เอ ไอ เอส Point นะครับซึ่งรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยก็ตามนี้ได้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็ให้เราเนี่ยเข้ามาที่หน้า Google เนาะแล้วก็พิมพ์ไปว่า Game On นะครับจากนั้นเนี่ยก็เข้ามาที่หน้าเว็บนะครับเพื่อที่จะร่วมกิจกรรมได้เลยนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผม Soul Strike X เอ ไอ เอส Game นะนี่นะครับให้เราเนี่ยกดเข้ามาดูรายละเอียดกิจกรรมได้เลยนี่สำหรับกิจกรรมนี้นะครับเมื่อเราเข้ามากดรับนะครับผมเราเนี่ยจะได้โค้ดนะครับสุ่มกาชาคู่หูนะครับมาจำนวนหนึ่งร้อยชิ้นนะสำหรับวิธีการรับโค้ดเนี่ยก็สามารถอ่านรายละเอียดทำตามได้เลยนะครับซึ่งโค้ดอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสามารถเข้ามารับได้ทุกคนนะครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นลูกค้าของ เอ ไอ เอส นะครับผมบอกเลยนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะ และนอกจากนี้นะครับถ้าใครนะครับผมเป็นลูกค้าของ เอ ไอ เอส เนี่ยก็สามารถเข้าไปที่แอป My เอ ไอ เอส นะครับแล้วก็ใช้ point หนึ่งแต้มในการแลกโค้ดได้นะ ซึ่งโค้ดที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะได้เป็นเพชรแดงจำนวน สี่หมื่น เพชรเลยนะครับผมที่สำคัญเนี่ยใช้ point แค่แต้มเดียวเองนะ ยังไงนะครับผมถ้าใครนะครับเป็นลูกค้าของ เอ ไอ เอส เนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปรับโค้ดฟรีกันด้วยนะครับเอาละครับและสำหรับกิจกรรมดีๆก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับเพราะว่าก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่แจกหนักไม่แพ้กันเลยสำหรับทุกคนเนี่ยที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมกรอกแบบฟอร์มรับโค้ดมูลค่ารวม สองพัน บาท ซึ่งผมเนี่ยจะแปะลิงก์กรอกแบบฟอร์มเอาไว้ให้ที่ช่อง description ด้านล่างคลิปเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมไปกรอกรายละเอียดเพื่อรับโค้ดฟรีกันด้วยนะครับผมบอกเลยว่าทำได้ง่ายๆนะกรอกรายละเอียดแค่ไม่กี่บรรทัดเท่านั้นเองเนาะโอเคนะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปแนะนำเกม Soul Strike Idle Custom Hero เกมแนว Idle RPG พร้อมด้วยระบบ Hack and Slash นะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยนะ และก็เช่นเคยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช anel สายฟรีเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสักหน่อยแล้วกันนะ ส่วนผมเนี่ยก็จะพยายามทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆแน่นอนนะครับผม